พ่อระวัง ว้ายตายแล้วไอ้แกชนเด็ก
รู้แล้ว อีแก เข้าไปเช็คดูซิว่า ยังหายใจอยู่เปล่า
ถ้าไม่หายใจล่ะ
มึงเตรียมประกันตัวกูได้เลย
เฮ้ย
เข้าไปเช็คดูก่อนไป เป็นไง
ยังเฮ้ย ยังหายใจอยู่อะ
จริงดิ ไอ้หนูอย่าเพิ่งขยับลูกใจเย็นนะลูกนะ เดี๋ยวลุงเรียกรถพยาบาลก่อนนะ
ข้าต้องไปเอาไข่มังกรที่จิตสว่าง
ฮะ เอา
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไปโรงพยาบาลก่อนเหรอ ไอ้
ใช่วะ
เรารีบไปกันเถอะตอนนี้รถกำลังไม่ติดเฮ้ย
โอ้ย รถใครวะน่ะ
แกเร็วเข้าโอ้ยไปไหนคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้ามีเรื่องจะบอกค่ะ
โอ้ยเรื่องอะไรล่ะครับป้า
เมื่อกี้ลุงขับรถชนเด็กมา
ฮะเอ้าแล้วเด็กเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งได้ปกติเลยค่ะนี่ไงคะ
เยอะเลย
พี่แจ๊คได้แล้วว่าเราไปกันก่อนดีกว่านะคะ
เดี๋ยวป้าว่าเด็กคนนี้มีอะไรแปลกๆนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะดูก่อนค่ะ
ทาวิน
นี่ป้าเชนจิตเจอทาวินที่ไหนคะ
เฮ้ยรู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอคะ
ครับเขาชื่อทาวิน
แล้วตอนนี้ทาวินอยู่ที่ไหนแล้วคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
พอน้องลุกขึ้นได้นะคะน้องก็ไปหาไข่มังกรที่จิตสว่างแล้วก็วิ่งไปเลยค่ะ
จิตสว่างนี้ใช่สถานปฏิบัติธรรมจิตสว่างไหมคะ
ใช่เลยที่นั่นเลยสถานปฏิบัติธรรมเลยเด็กคนนั้นวิ่งเข้าไปข้างในนั้นน่ะ
แจ็คเขาว่าทาวินไปเอาไข่มังกรที่สถานปฏิบัติธรรมจิตสว่างแน่เลย เฮ้ยเรารีบไปกันเถอะก่อนที่ทาวินจะเอาไข่มังกรแล้วเดินหลงไปอีกไม่งั้นเราจะพลาดทั้งไข่ทั้งทาวินเลยนะ
ไป
ไปกันเถอะ
พี่ครับ
ทำไมชาวบ้านเขาออกกันมาแล้วอะคะ
นั่นสิหรือว่าเขาขอหวยกันเสร็จหมดแล้วอะ ไปหมดเลย เอ้า ไลลาไอ้แจ็คเฮ้ยจอดนี่เลยเหรอ
อ้าวไข่มังกรหายไปไหนแล้วล่ะคะ
ฮะไข่หาย